ครับสวัสดีครับมาพบกับร้านรุ่งเรืองทรัพย์เกษตรไทยนะครับมื้อนี้ โอกาสดีครับมื้อนี้ฝนตก ปรอยๆนะครับตอนเช้านะครับมีโอกาสมาส่งลูกค้าอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอบรบือนะครับปุ๋ยขี้ไก่แกลบ1รถ6ล้อนะครับ1รถ6ล้อนะครับ บริการฮอดที่ ให้พี่ให้น้องฮอดไร่ฮอดสวน นะครับ จัดลง ครับ มี 2-3 จุดนะครับ เพิ่นมาปลูกมันสำปะหลัง ครับ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
กำลังจัดลงนะครับ1รถ6ล้อนะครับราคาปลีกนะครับ พี่น้องที่สนจิตสนใจติดต่อกันเข้ามาได้ครับบ่ว่าสิเป็นทางร้าน ครับทางเพจนะครับทาง LINE นะครับ หลากหลายช่องทางนะครับติดต่อเข้ามาได้หรือว่าสิโทรมาสอบถามปรึกษานะครับสอบถามราคา แจ้งยอดจำนวนนะครับจัดส่งพื้นที่หม้องใด อยากได้มื้อใดเอาไปใส่อิหยังปรึกษากันได้ครับบ่ว่าสิเป็นเอาไปใส่พืชมันอ้อย ยางพาราอินทผลัมหรือว่าสิเป็น พืชต่างๆนะครับปรึกษากันได้หรือว่าสิเป็นไปเป็น ปรับปรุงดินผู้ใดปรับนาใหม่ หรือว่าปรับไร่ปรับสวนใหม่นะครับดินบ่ดีดินเสื่อม ครับก็ติดต่อกันเข้ามาครับ ทางร้านยินดีให้คำแนะนำนะครับ แนะนำการใช้วิธีการใช้ขนาดการใช้หรือว่าสิเอาไปใช้ จั่งใดนะครับ ให้คำแนะนำนะครับ